ตรงนี้ละ หาเลยเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมใน ATV นะครับผมวันนี้ผมตื่นเต้นมากครับที่จะได้มาเล่น Minecraft อันนี้ผมเพิ่งทำแค่นั้นวันแรกนะครับวันแรกของผมจริงๆ ทำไมครับอันไหนมันแบบไงอะผมเล่นไปก่อนแล้วก็ขออภัยนะครับผม นะครับมาผมก็มาเกิดที่หมู่บ้านนะครับผม นี่โต๊ะ enchant ที่ผมได้สั่งมัวๆไป แล้วก็ตกนะครับผม เดี๋ยวน้องผมก็ ยังไม่มีบางคนนี่คือบ้านที่พี่สร้างแบบไม่ได้โกง นี่คือบ้านที่ผมสร้างนะครับผม
โอ้โอ้
ไปแล้วล่ะนะครับผมและเรานี่คือของของผมนะครับ
แล้วไปหามาจากไหนอะล่ะ
ก็หาเอาดิ ไม่ครับ
แล้วไปเอามาจากไหนอะ
ก็เล่นพี่เล่นนานแล้ว
เออว่ะจริงลืมไป
ก็ตอนนั้นมันคนไม่มานะครับผมก็มีแค่นี้ดาบผมก็ยังไม่มีนะครับผม
เอา pickaxe ตบหน้าแม่งเลย
แล้วผมก็จะมาคราฟของนะครับผม มงคลดูเพชร
ได้ไงอะ
นะครับผมเราก็มาหาเพชร
ไหนขอดูเหมืองหน่อย
พี่ ได้ตอนนั้นพี่เอาแอบเอาโทรศัพท์ไปเล่นกับเพื่อน เหมืองอยู่ตรงนู้น โคตรไกลอ่ะ
อย่าหลอก
ไม่ได้หรอก
ไหนพาไปดิ
ตอนนั้น มันไกลตอนนั้นพี่ขี้โกงพี่บินไป แล้วพี่ก็เพื่อนเราเอาตรงเลสมาขุดตรงนี้แล้วพวกเราก็ขุดแบบไม่ได้โกงแล้วพี่ก็บินกลับหมู่บ้าน
ไม่ได้โกงแล้วพี่นัทบอกบินไปมันไม่มีชีวิตไหนบอกไม่โกง
แต่ ไม่ โกงแค่บินแล้วอย่างอื่นก็ไม่ได้โกงอีกเลย
แล้วบินกลับแล้วที่กลับมาเร็วคืออะไร
ก็บินพี่เล่นนานแล้ว
แล้วพี่นัทเล่นกับใครอ่ะ
เล่นกับเพื่อนเล่นกับไอเลสกับแอล
ที่ไหน
ที่โรงเรียน
ที่ไหน พูดพร้อมกันเลย พี่บอกที่มึงก็บอกที่
นะครับผมก็น้องผมดูนางชดาอยู่เราก็จะมาเอาดาบเหล็กดีไหม
ฮะ
ดาบเหล็กนะ
ไหน
แต่เรายังไม่ได้
เอ็นชาด้วยดิ
แต่เราไม่มีเลเวล
อ้าวเราเลเวลเอาไปเอ็นชาไอ้พวกนั้นหมดแล้วเหรอ
หมดเกลี้ยง นะครับผมก็ขอ เอา อันนี้พี่ขุดไว้เราก็ขอมาตัดไม้ตอนกลางคืนเราเป็นคนสวนตอนกลางคืนเราคนมาตัดตัวโอ้ยปากกาที่ความเลย
แล้วพี่นายเอาเตียงนอนมาสองอันทำไมอ่ะ
ก็พี่เผื่อมงคลไง
เออว่ะ
ล้อเล่นอันนี้เพื่อนไอเลสนอน ไอเลสนอนไหมมงคลนอน
แล้วถ้ามันคนเล่นพี่นายก็ให้นอนของเอเลสเหรอ
ลองเรียกพี่ดิ จุ๊บโอเคครับวันนี้ผมจะมาตะลุยนะครับผมตะลุยเสียบดัก
ตะดุยเหรอตะดุยเนี่ยบอกตะดุย ตะดุยเสียบดาก นี่ไงดากแชง
มาดูกันเลยครับผมวันนี้คลิปนี้แอบจะไร้สาระนิดหน่อยไม่นิดหน่อยโคตรเยอะเลย
ตะดุยเสียบดาก
เดี๋ยวไป
นี่อะไรอ่ะ งั้นหลบไปไหน
แม่มุมลายตัวนั้นฉันจะฟันเธออยู่หลังคาเราจะวิ่งหนีเธอแล้วก็ฟันไป
เขามีแต่แมงมุมลายตัวนั้นฉันจะฟันเธอบนหลังคาไอ้แมงมุมลายตัวนั้นจะฟันอยู่บนหลังคา
เฮ้ย เราจะมาดู
ฟันหลังคาเหรอเชงเชง
ทุกคนครับผมมีบั๊ก อันนี้คือบั๊กหรือไม่บั๊กก็ไม่รู้ครับ ใน
ยังไง
ภาคใหม่ๆนะครับผมประตูในภาคเก่าๆอ่ะประตูตรงนี้จะเปิดเองนะครับทุบแม่งเลยติดคลิปไป วิชานินจาแหวะ เจ็บสิครับมึงเอ้ยมึงเอ้ยเจ็บกูเจ็บ เจ็บแล้วก็ฟันอะโชอะเชะอะแชะ ตายไปแล้วเราอันนี้เขาถามว่าผมอยู่รอดได้ยังไงก็ผมไปปลูกฟาร์มของชาวบ้าน ว้าว ตกใจครับผมเป็นคนที่ตกใจง่ายไม่ต้องสงสัย อ๋อกูตายปากกาที่ควงเลยกูไม่ได้เอาอาหารมา ไอ้สัส ตาย ตาย ลาพีชผมมีพร้อมนะครับผมเหลือแค่เลเวลนะครับ วันนี้เรานอนก่อนดีกว่าครับผมวันนี้เราบูไม่ไหวจริงๆครับผม วันนี้ไม่เจอ creeper ก็บุญแค่ไหน วันนี้เจอไม่เจอ creeper ใช่ไม่เจอ creeper
อย่าพูดถึงน้องเขียว
ผมไม่ได้ปักผมปักท็อตแค่ตรงนี้ที่เหลือมันผมไม่ได้ปักเลยนะ เพราะโต enchant พอดี
รู้ว่าตัวเองช้ามันเปล่งแสง
แป๊บหนึ่งอุ้ยเลเวล1ก็ enchant เลยอะเอาไปเลย โอ้ย ขอเอา lapis ของผมก่อน
แดงบ้างไหม
นะโอเค lapis จับมา แล้วก็กุ้มโอเคเลเวลหมดพอดีเลยนะครับผมเรามาหลับ
เขาให้ซื้อเอา
เสร็จแล้วเราก็มากินอาหารกัน จุบจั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 บทุกคนเบาๆหน่อยได้ปะ
ก็เบาแล้วเนี่ย
เรา ขอเดินมาทางนี้หน่อยรู้ไหมทางเดี๋ยวมานะครับ แบตจะได้ มาแต่พูดก็ไม่เป็นไรหรอกมาครับกลับมาแล้วครับ
ให้
เบาๆหน่อยก็ได้ นะครับผมจะมาลองทับเกมโหมด
และนี่คือเสียงของบอลลูนบกให้
ไอ้โพ่งดิ อ๋อครับผมเราก็ได้ดาบ enchant มาแล้วทุกคนก็เห็นนะว่าผมเก่งอะผมเก่ง เฮ้ยมีตัวสองตัวทุกคนที่จะทำเตียงนอนสามอัน
ทำไมอ่ะ
อะทุยแกทีเดียวตายแกทีเดียวตายไงนะมึงเอ้ย
ทำไมทำ
โธ่
เตียงนอนสามอัน
ทุกคนพี่ขาดอีกอันหนึ่งว่ะ ต้องหาแล้วว่ะ อยู่ไหนวะ นู่นหลังบ้านเราก็มี เห็นไหม เนี่ย
แล้ววางทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้จะวางทำไม
<coughs> นี่ครับผมได้มาแล้วขนแกะสามอัน
เขาขี้โกงนะฮะ
ขี้โกงแปะอะไร
เขาขี้โกงนะเขาหลอกนะว่าจะไปหาอีกตัวหนึ่งแต่ที่แท้เขาวางไว้หลังบ้านนะ
ก็ตอนนั้นอะที่พี่ได้ขนแกะพี่บอกอ๋อเราก็ได้เตียงสองอันนั้นว่ะเราจะทำอีกทำไมวะ และพอพี่นั่น เออจริงว่ะ แล้วพี่ก็ได้ขนแกะมาหนึ่งแล้วพี่ก็ไปวางตรงนี้แล้วพี่ก็บอกไม่รู้จะทำอะไรประดับบ้านดีกว่าแล้วพอพี่ ฉันอยากทำสามอันแต่ฉันไม่มีแกะสองตัว ครับวันนี้เราต้องมาชิวๆในเมืองเอ้ยเอาดาบไปด้วย แหลกโคตร สำหรับคลิปนี้ก็ดูกันพอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับบ๊ายบาย